สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมกิชิและวันนี้อยู่กับเกม อาการหนัก 2 ครับ ติดตามชม live stream และพูดคุยกันแบบสดๆได้ที่ twitch.tv/kgr_keng เราเล่นภาคหนึ่งกันไปแล้วใช่ไหมผีทรงนะในช่องแชทเราเรียกกันอย่างนั้นนะ ผีทรงเพราะอาจารย์ทรงไล่ตามเรา ภาค2นี้ก็เป็น เรื่องราวต่อจากภาคแรกนะครับ เพราะว่าสุดท้ายตอนจบภาคแรก พระเอกเราเอาเข้าอาการ coma ไม่ตื่นขึ้นมานะฮะ เราก็เลย ในฐานะเพื่อนที่ดีนะก็จะไปช่วย เป็นห่วงเพื่อนไงว่าเพื่อนเป็นอะไร ก็เลยเดี๋ยวจะไปดูนะว่าเพื่อนเป็นอะไรไปช่วยเขานะ แต่ว่าเหตุการณ์ระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้น โรค the coma ยังจะต้องกลับเข้าไปอีกหรือไม่นะครับ แล้วก็ไอ้เดอะกระเฉด จะเอายังไงกับเราต่อนะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มเกมครับ เกมจากเดฟเพโซนะครับ และแน่นอนครับ คุณเห็นใน interface แล้วเนาะมีภาษาไทยนะครับ
영호야, 같이 가!
เออซิยังฮอ
영호야,
อ่านข้างล่างเอาได้เลยนะครับแต่ตัวมันเล็กหน่อยเนาะ
제 발 일어나.
ยียองโฮก็เข้าสู่อาการ coma นะ
3주 전, 영호는 정신을 잃고
เพื่อนสนิทย้ำเพื่อนสนิ
지금까지 깨어 나지 못했다.
ติดในภาวะ coma มาประมาณ 3 สัปดาห์แล้ว
그리 고 그때부 터 영호가 자꾸만 꿈에 나 와
หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
날 괴 롭게 한 다. 분명 내 앞에 서 있는데 결국 꿈일 뿐인걸. 세상엔 꼭 함께해야만 하는 것들이 있어.하 지만
บางสิ่งถูกกำหนดให้พลัดพรากจากกันไม่ได้
넌 어디로 가버린 거니?
แต่ตอนนี้อยู่ไหนแล้วยองโฮ อยู่โรงพยาบาล แต่ว่านอนนิ่ง
영호는 정신을 잃은 와중에도 이걸 꼭 쥐고 있었어.
แล้วเขาเจอนายมีไอ้นี่ด้วย มีจี้เนี่ย
박수미...
แด่พี่ชายที่รักของฉันพักซูมี
도대체 누구지?
ใครนะ
왠지 어디서 본 것만 같아.
ทำไมรู้สึกเหมือนรู้จักกันมาก่อน เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วเนื้อเรื่องต่อกัน เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจากช่วงบ่ายๆถึงตอนนี้ สองทุ่มห้าสิบ นาทีอะที่เดิมเนี่ยโรงเรียนมัธยมปลายเซฮวา โอ้ยภาพนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะน่าเบื่อชะมัดในสุดก็หมดคาบสักที ให้แม้กระทั่งเริ่มเกมแล้วแกคิดดู เริ่มแล้วนะเนี่ยบางคนซื้อเกมมาเข้าคลังแต่ไม่เล่นนี่แหละ มีข้อความจากดายอน รหัสแดง ถ้าเธอนั่งเล่นกับอาจารย์ล็อกไวเลอร์เสร็จแล้ว มาหาฉันที่ห้องน้ำ มีเรื่องสำคัญ ทำอย่างว่าฉันอยากเรียนคาบเขามากกันแหละ สงสัยจังว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ A ฮะ A กับ D เดินซ้ายเดินขวา กดชิปเพื่อวิ่งแต่กิน stamina กด E เพื่อเลือก อภิมหาเมนู อ้าวไม่ใช่กดกระทำก็คือกด E ทำได้ทุกอย่างครอบจักรวาล ตรวจสอบเป้าหมายกด Alternate ได้ ถ้าหลงแผนที่กดตัว M E ใช้ในการตกลงส่วน Q ส่วนใหญ่ใช้ในการปฏิเสธนะ ข้างล่างจะมีขึ้นอยู่เนาะ มี N I M นะฮะ Note Inventory Map ใบหน้าเราจะแสดงบนแผนที่อ่ะฮะ สิ่งที่พอกดจะเป็นดังนี้ สิ่งน่าสนใจเป็นเครื่องหมายคำถาม ส่วน quest สถานที่ต้องไปเป็นเครื่องหมายตกใจ เราต้องไปห้องน้ำอยู่ทางซ้ายนะฮะ แผนผัง
음.
ทางเดียวที่ทำให้ฉันยังมีกำลังใจในการเรียนก็คือการไปเที่ยวให้สุดและแล้วหยุดที่สลบ โอเค ในวันนี้ก็เหมือนกัน ไม่เที่ยงคืนเราไม่กลับ ก็คือจะไป หาดื่มต่ออย่างเงี้ย
안녕?
คืนนี้มีจันทรุปราคาเต็มดวงละสุดครั้งสุดท้ายที่คนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดแบบนี้ คือในคืนปี 1954 นู่นเลยนะ <laughs> มันต้องมีเหตุการณ์สำคัญแน่นอน โอ้โห เข้าประตูกดค้างด้วยนะ
어.
ฉันควรจะไปหาดายอนที่ห้องน้ำหญิงก่อน โอเค ก่อนที่เวลาจะหน่อยจะเริ่ม ตรงนี้วิ่งได้นะ แทนที่ฉันจะได้ใช้เวลาในช่วงซัมเมอร์อาบแดดที่ปูซาน ตอนนี้ฉันยังคงต้องนั่งอาบน้ำตาอยู่ที่นี่แทน ชีวิตการเรียนมัน แย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตารางเรียนเสริมภาคค่ำ อ๋อ นี่ไง ยิบเกาหลีเขามีเรียนภาคค่ำกันด้วย ดีว่าเราไม่มี หรือมีวะ จะเป็นมหาลัยอะไรถึงมีอะ มัธยมไม่ค่อยเจอ 5:50 ถึงทุ่มหนึ่งรับประทานอาหารเย็น 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 50วิชาประวัติศาสตร์เกาหลีอาจารย์โกแซจอง 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 50คณิตศาสตร์จะโดยอาจารย์มาจินกู 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 50ภาษาอังกฤษจากอาจารย์ ซงจีฮยอน เจซงใช่ปะเจซงกับ ใช่ปะ ผมจำไม่ได้ ไม่ได้ข้ามห้องน้ำชายไม่ได้ มันจะดูไม่ดี
박민아!
ฮักมินนานั่นเธอใช่ไหมออกมาได้แล้ว มีคนกำลังใช้สมาธิ เฮ้ยขอโทษ
안녕.
งาไง ให้ตายสิฉันละอายชะมัด ก็อย่างที่เขาว่าแหละอดทนให้เป็นใจเย็นให้พอคอย เราคอยให้ได้ ฉันปลงแล้วล่ะเรื่องเรียนอ่ะเป็นยังไงล่ะ ก็เหมือนเดิมอ่ะนะอ๋อ ชางโฮเผลอหลับไปแล้วก็นอนกรนในคาบด้วย อาจารย์ล็อกไวเลอร์โมโหมากฉันนึกว่าเขาไม่ใช่นี่มินอานี่ว่ะ อาจารย์ล็อกไวเลอร์โมโหมากฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายครั้งนั้นแล้วซะอีก แต่ว่ามีเรื่องสำคัญอะไรเหรอฉันอยากรู้ อ๋อใช่คือแบบว่าระหว่างที่ฉันกำลังจะไปเข้าเรียนอ่ะบังเอิญฉันเจอกับมยองกิวเข้าน่ะ ฉันชักไม่อยากฟังแล้วสิ เป็นฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกันฉันว่าฉันควรจะเลือกเดินผ่านทางนั้นสักทีอ่ะ ฉันแบบ ชอบเดินไปเจอพวกสกอยช่อง5/2ทุกทีเลยอ่ะโคตรน่ารำคาญเลย เข้าประเด็นเลยได้ไหมเออฉันไม่ได้ว่างตลอดนะ โอเคโอเค เดี๋ยวเพิ่งหัวใจวายไปซะก่อนล่ะคือมยองกิวเขาน่ะแบบ เอาไอ้นั่นมาให้ฉันน่ะแล้วเขาก็ขอฉันช่วยเอามาให้เธอ คนได้รับจดหมาย ส่งมาทำไมอ่ะ มันเขียนว่าไงนะ ไงที่รัก เออ พวกเราก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันมันถึงเวลาแล้วที่หรือเปล่าที่เราจะเลิกปากไม่ตรงกับใจแล้วเอาใจมาตรงกันนะ เลือกเลยตกลงปฏิเสธเอาเป็นการเขียนจดหมายจีบนะเบสิกมากนะเขียนช้อยมาให้เลือกแล้วเลือกอะไรก็แบบก็วงตรงนั้นแหละ โดยรักมยองกิว คุณพระช่วย โคตรเสียว ทำฉันขนลุกขนพองไปหมด อย่างกับเด็กป.6 หัดเขียนจดหมายรักเลย ก็ปกตินี่ คนที่ไม่รู้จัก ไอ้คนไม่ได้รู้จักมยองกิวเพราะสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขาซะหน่อย อ๋อถนัดมันถนัดใช้กำลังอะเนาะ แล้วเธอจะเอาไงต่อล่ะ ฉันก็คงจะขย่ำไอ้นี่ขยำไอ้นี่แล้วก็ปาใส่หัวเขาเขาชอบเบสบอลมากนี่ บางทีเขาอาจจะหวดเจ้าจดหมายนี่ไปไกลๆจากฉันก็ได้ จริงๆที่เขาพูดมันก็ฟังดูเข้าท่านะ เธอหมายความว่าไงอ่ะ เธอไม่คิดหรอกว่าถึงเวลาแล้วหรอที่เธอจะทำที่เธอจะแบบหยุดให้ความหวังเขาน่ะ ฉันไม่ได้ให้ความหวังเขาฉันแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจของเขาเท่านั้นเองเธอก็รู้นี่ เธอบ่นเรื่องเขามาเป็นปีแล้วนะเลิกทำตัวโลเลสักทีเถอะ ทำตัวกล้าๆหน่อยแล้วก็ปฏิเสธเขาไปได้แล้ว แค่พูดมันง่ายนะสิหรืออย่าห่วงไปเลยนะ อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง โลเลโลเลเหรอ เธอคิดกับเรื่องนี้ว่ายังไงก็บอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่า มันก็มีแค่สองอย่างอ่ะคือเธอชอบเขากับเธอไม่ชอบเขามันยากตรงไหน เธอเริ่มคิดแล้วนะว่าเธอแค่ชอบใช้ชอบเวลาที่มีคนมาสนใจตัวเองน่ะ บ้าสิ ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเอง แล้วเธอจะเอาไงก็รีบตัดสินใจแล้วกันนะฉันจะได้หลุดพ้นจากการโดนหมอนั่นตามรังควานสักที เอาไว้ค่อยคุยเรื่องนี้ทีหลังแล้วกันนะฉันขอไปเรียนวิชาของอาจารย์ทรงก่อน เมื่อกี้นาฬิกาเท่าไหร่นะ สองทุ่ม50ใช่ไหม ก็คาบสุดท้ายแล้ว อีเหี้ยจบ 4 ทุ่ม ก็จะได้กลับบ้าน พระเจ้า โอ้แย่แล้ว มีอะไรเหรอ ฉันไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยแถม ยังลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ห้องเรียนอีกจะช่วยไปซื้อขนมโอฮานาที่โรงอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะขอบคุณเธอมากๆเลยแหละ แล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป โอเคเธอรีบมาแล้วกันนะ เรามีเงินใช่ไหมคุณมีเงินเพียงพอที่จะซื้อของหรือเปล่าดูช่องเก็บของดู กด I ช่องเก็บของ ตอนนี้คุณเก็บของได้แค่4ช่องเท่านั้นกรุณาเลือกให้ดี สิ่งของที่เกี่ยวกับภารกิจจะถูกเก็บแยกไว้ในกระเป๋าอีกส่วนหนึ่งคุณไม่สามารถทิ้งหรือใช้สิ่งของเหล่านั้นได้เหมือนไอเทมปกติ โอเคขอบคุณช่องเงินแยกกัน กดแท็บเพื่อเปลี่ยนเป็น key item โอเค ไหนแต่จี้ห้อยปริศนายองโฮเป็นเพื่อนสนิทฉันสมัยเด็กกำลังกำจี้ห้อยคอนี้ไว้แน่นตอนที่เขาตกอยู่ในภาวะ coma ภาพที่ยับยุยี่ในจี้ห้อยคอปริศนามีรูปภาพของหญิงคนหนึ่งอยู่ด้านหลังของรูปเขียนว่าแด่พี่ชายที่ฉันรักที่สุดพักซูมี แล้วก็จดหมายมายองกิวนะ จดหมายสารภาพรักจากมายองกิว เขาอยากรู้คำตอบของคุณ ซึ่งเรา เอามาวงไม่ได้นะ <laughs> โอเค แล้วมัน ตู้ขายขนมอยู่ไหนอะ
어.
ฉันควรไปซื้อขนมก่อน เปิดแผนที่ก็ได้วะ อ๋อเอ้ยนี่เดี๋ยวนะถ้าสภาพตึกอย่างนี้ ไอ้ตึกเหนือปะ เออน่าจะตึกเหนือ เรามี10,000 วอนนะครับ โรงอาหารทางนี้ หนุ่มไม่ค่อยชอบภาคนี้ที่เขาต้องกดค้างอะเวลาลกโลกกูนี่คือกระจุยกระจายแน่นอน ไอมี first aid นี่คือตู้ขายของอัตโนมัติ อย่าลืมตรวจสอบกระเป๋าถ้าช่องเก็บของ มีนา มีนาใช่ไหมโอเค ต้องว่างเท่านั้นถึงจะใช้ได้ มีสเปรย์พริกไทยช็อกโกแลตมันฝรั่งอบกรอบรสเผ็ด เบอร์เกอร์พูริโกะ น้ำแร่ กาแฟยี่ห้อเดฟเพโซ แล้วก็ชาเขียวอันนี้เป็นของพวกยา จริงๆสองตู้ใกล้เคียงกันปะนี่ขนมโอฮาน่าเพิ่มค่าพลังชีวิต1เป็นช็อกโกแลตแสนหวานที่ละลายในปาก อันนี้ก็ช็อกโกแลตอีกยี่ห้อหนึ่งละลายในปากเหมือนกัน กินช็อกโกแลตแล้วเลือดเพิ่มนะ มันฝรั่งกรอบกรอบบวก2ตอนนี้เราน่าจะมี5ชีวิตนะเพราะดูจากหลอดเลือดเรามี5ขีดนะครับ เบอร์เกอร์ฟื้นจนเต็ม ก็เหมือนตู้ที่แล้วแต่ว่า โอเค ซึ่งมันมี Quick Use ใช่ไหม ผมว่ากดแล้วใช้แน่แน่เลย ยังไม่กดแล้วกัน เธอรู้เปล่าว่าทำไมตาแก่มาถึงได้มีฉายาว่าล็อกไวเลอร์น่ะ รู้สึกว่าเขาจะได้ฉายานี้มาตั้งแต่พวกเรายังไม่เข้าเรียนเลยซะอีก ก็อย่างว่าแหละ สันดอนขุดง่าย สันดานขุดยาก <laughs> คำแปลไทยแม่ง สุดยอดจริงๆ นี่อะไรเอ่ยกรุณาใช้ตู้ขายของอัตโนมัติฝ่ายโภชนาการ ดึกแล้วแหละเขาก็เลยไม่มีเจ้าหน้าที่มาขายของในคาเฟ่ให้
예?
แต่ดีเหมือนกันนะมี vending อย่างนี้ในโรงเรียนแต่มันก็ต้องมีแหละครับคุณเล่นมีภาคดึกแบบ4 เย็น 4 ทุ่มอ่ะคิดดูดิ มีเงินไหม
생각하세요?
ชีวิตดีๆโรงเรียนวะวิดีโอโรงเรียนปะ เหมือนจะอย่างนั้นนะ โฆษณา something นะ โอเคเรากลับไปเอาขนมให้เพื่อนแล้วกัน
어?
เอ้า ไม่ทำไมอ่ะ
야야,
รีบสนใจเร็วสิ
길 이 오고 있어.
มายองกิวกำลังเดินมาทางนี้ อะไรนะฉันไม่พร้อมเลยอ่ะแต่ช่วยอยู่คุยกับเขาไปก่อนนะ ฉันรอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย
어...
ซ่อน เขาอาจจะเป็นหนุ่มหล่อ นี่อย่าขี้เรื้อน อ่ะเฮ้อ อะไรของแกวะไม่ยองกิวอย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ อะไรกันก็แค่หยอกล้อแค่หยอกเธอเล่นเอง รุ่นพี่ผู้หญิงห้อง2/5บอกฉันว่านั่นเป็นฉายาใหม่ของเธอนี่นะฮ่าฮ่า อ่าถ้างั้นนายก็ไม่ควรจะไปฟังคำพูดของยาบ้านั่น แล้วนายไปทำอะไรที่นี่ ก็ไม่มีอะไรมาก ฉันก็แค่มาหาอะไรกินน่ะ จะว่าไปเธอเห็นมีนาบ้างไหม มีนาเหรอไม่นะคือฉัน ไม่เห็นเธอเลยอ่ะ แต่เธอให้จดหมาย แต่เธอให้จดหมายของฉันไปแล้วใช่ไหม แล้วมีนาว่าไงบ้างอ่ะ ดูเหมือนเธอจะรีบๆอยู่น่ะ เพราะงั้นฉันก็คิดว่าเธอคงแบบยังไม่ได้อ่านจดหมายแล้วหรอกมั้ง โอ้ งั้นก็ช่วยบอกเธอ เฮ้ย เฮ้ย กะลีเก่าโย แกหูหนวกหรือไงเอเซฮวย ขยับก้นข้างหน้าของแกมาหาฉันเดี๋ยวนี้
어,
เออเออเออ
미나?
มีนาเหรอ ตู้ตู้ แกมองบ้าอะไรอยู่วะฉันไม่ดูแลแกทั้งวันนะไอ้เบ๊ เออว่าไงมายองกิว นายไปซื้อขนมปังหน้าพิซซ่ามาให้ฉันแล้วใช่ไหม นายก็รู้ว่าฉันเล่นเบสบอลไม่ได้ดีตอนที่ท้องว่างๆนะ ให้ตายสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ มีนาออกมาเดี๋ยวนี้ อีดอกกูซ่อนอยู่
어휴.
อะไรของเธอเนี่ยมีนา ที่เธอทำเมื่อกี้นี่มันแย่มากเลยรู้นะ เธอจะตะโกนเรียกฉันออกมาทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์เชื่อเรื่องฉันแล้วของฉันแล้วแท้ๆเธอคือคนที่ทำให้ฉันจะต้องแบกหน้ารับมือกับเจ้าหมอนั่นแทนน่ะให้ตายเถอะเธอน่ะใช้สีหน้าของมยองอะไรเธอเห็นสีหน้าของมยองกิวตอนที่พวกเราวิ่งฝ่าเขาออกมาไหมเนี่ย แล้วเธอได้ยินคำที่เขาใช้เรียกฉันหรือเปล่าฮะฉันไม่อยากว่าเธอหรอกนะแต่ว่าเธอช่วยทำตัวแบบนี้เธอชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลยอะใครจะรักษาสัญญา เอ๊ะเธอหมายความว่ายังไงน่ะ ฉันหมายความว่าเธอควรจะเลิกทำตัวคลี่ขาดได้แล้ว นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทิ้งให้ฉันต้องตกที่นั่งลำบากอยู่คนเดียวน่ะ พอกันทีในเมื่อมันเป็นปัญหาของเธอเธอก็ไปจัดการด้วยตัวของเธอเองละกัน เช
아.
ให้ตายสิทำตัวเพิ่มไปได้ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่นะ สายแล้วสิต้องรีบเข้า ข้าประจารย์ทรง หนูไปแล้วค่ะเอ้าอยู่กันเต็มละโอ้ยดัก ใช่ไหมโดนดักฉันก็อยู่ห่างๆจากพวกรุ่นพี่อ๋อไม่ใช่นี่ผิดชั้น ขอโทษ เราอยู่ชั้นสี่ สวัสดีค่ะ
미나 야, 수업 시 작해야 하는 데.
อ้าวมีนาวันนี้เธอมาสายนะทุกอย่างโอเคไหม อ่ะหนูสบายดีค่ะแค่ เรื่องการสอบที่ผ่านมานิดหน่อย อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะแจกผลสอบวันนี้แหละ อันที่จริงอาจารย์อยากจะขอคุยกับเธอหลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ แล้วอาจารย์ก็อยากถามเธอเรื่องยองโฮน่ะเขาเป็นยังไงบ้างล่ะ เธอได้แวะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่า อาจารย์เป็นห่วงเขาน่ะ หนูไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลทุกวันเลยค่ะ คุณหมอยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ อย่าเศร้าไปเลย อาจารย์เชื่อว่ายองโฮจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่นะนะนะแน่มาแน่ เออช่างมันเถอะ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคงจะโหดร้ายกับเธอมากสินะ ตอบอะไรดีอะ ใช่ค่ะมันไม่ง่ายเลย พวกหนูสนิทกันมาตั้งแต่ยังเด็กพอไม่มีเขาอยู่ข้างๆหนูก็เลยรู้สึกแปลกๆหนูรู้สึกเหมือนโรงเรียนเซฮวาไม่เหมือนเดิมอีกเลย ฟังนะ ถ้าเธอต้องการใครสักคนที่มาคอยอยู่เคียงข้างอาจารย์อยู่ตรงนี้นะเข้าใจไหมเธอไม่จำเป็นจะต้องแบกรับความรู้สึกนี้คนเดียว ขอบคุณมากค่ะมันมีความหมายกับหนูมาก ไม่เป็นไรจ้ะไว้ค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังนะอาจารย์มีเรื่องจะต้องประกาศ ได้ค่ะหนูนั่งตรงไหนคะตรงนี้ปะ กูเกลียดทุกอย่างที่ต้องกดค้าง เจ้า
자, 모두 조용.
เงียบๆนะทุกคนเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วนะ How are you doing today? I'm fine, thank you, and you? <laughs> I'm doing well today, class. I want to introduce you the newest member of the Seihawa High. He will be help anyone improve English this summer. Hello class. My name is Chan. Chen อาจารย์เชนโอเคอาจารย์เปลี่ยน Hello class. My name is Chen. I am very excited to meet all of you. กูพลาดยังไงก็ติดเสียงผู้หญิงแล้วนี่ช่วยด้วย I'm sorry I can't stay today, but I'm happy. I am happy. I happy. I say hi. I talk more tomorrow. See you later, Chan. I'm sure you are all be waiting to see your exam. I will hand them out at the end of class. We will finish a little earlier.
I want you all to see the super bright moon tonight. It's a rare occurrence, but for now, please open your book to page 84. มันเป็นเวลา4 ทุ่มครับ หมดเวลาคาบเรียนอาจารย์ส่ง อาจารย์เลทนะเนี่ย10 นาทีนะ มันหมด 3 ทุ่ม 50 ไม่อยากจะเชื่อเลยฉันได้
아, B급이라니.
B บวกเนี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
송 선생님이 걱정하실 만 하 네.
มันคงจะแย่มาก อาจารย์ทรงถึงได้นัดคุยกับฉันหลังเลิกเรียน
일단 집에 가야겠 다.
กลับถึงบ้านแล้วฉันคงสบายใจขึ้นแหละ
어, 벌써 다 간 건 가?
ดูเหมือนฉันจะออกจากโรงเรียนเป็นคนสุดท้ายนะ
어?
เอ๊ะ
저건
นั่นมัน
세호잖아.
เซโฮนี่
저기서 뭘 하고 있는 거지?
เขายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
저긴 창고인데
เมียไม่รู้เรื่องที่
잠겨 있지 않았나?
ชื่ออะไรนะ พระเอกภาคที่ชื่ออะไรนะก็ชื่อก็เพิ่งผ่านไป เขาไม่รู้เรื่องที่เพื่อนเขาไปเจอมานะ นั่นห้องเก็บของเก่านี่ ฉันนึกว่าโรงเรียนล็อกประตูไว้ซะอีก
뭐가 있길래 그러는 거 지?
ฉันสงสัยจังว่าข้างในนั้นมีอะไร อย่าไปอยากรู้มากเหอะเธอ
어?
ฉันว่าฉันเห็นเขามาในห้องนี้นะ เซโฮ เขาไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ห้อง สมกับคำเป็นห้องเก็บของเก่า ตรงนี้มองเห็นพระจันทร์สีเลือดได้ด้วย มันดูสวยแปลกๆแฮะ ไฟติดเอง
어.
แท่นบูชาแปลกๆถูกวางไว้อยู่บนโต๊ะ มีรูปวาดอยู่ตรงนี้ด้วย มันเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่อยู่ในจี้ห้อยคอของยองโฮ อ๋อโอเคกูลืมชื่อพระเอกได้ไงวะ ชื่อของยอง แล้วมันเขียนว่าอะไรนะ ในราตรีนี้ จันทาโลหิตจักสาดแสงเป็นครั้งที่4 และเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพิธีบูชายัญเริ่มต้นขึ้น ทวาราแห่งความมืดจักเปิดออก และเปิดรับและต้อนรับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายสู่ผืนแผ่นดินนี้ ทวาราน่าจะหมายถึงทวารซึ่งก็แปลว่าประตูนะครับ มันแปลว่ารูตูดด้วยแหละ ใช่ เพราะมันก็คือประตูทางออกไง เมื่อยามนั้นมาถึงวิญญาณที่ถูกกักขังของข้าจักเป็นอิสระจากเธอผู้นั้น ฉัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลย
はあ。
เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ กู เพิ่งนึกออก กูไม่ได้เอาขนมให้เพื่อนใช่ปะ เพื่อนบอกว่าฝากซื้อหน่อยแล้วกูเดินวิ่งเข้าห้องเลย แต่ว่าสุดท้ายพอซื้อเสร็จแล้วอ๋อจะให้แล้วเธอก็งอนไปแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้เอาไปให้ ไปช่างมันเถอะ เรื่องของมึงไม่ต้องกิน มันได้ผลจริงๆด้วย เสียงใครก็ไม่รู้นะ แถมเธอยังเอาเครื่องรางนั่นติดตัวมาด้วย ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เหย่โง่อย่างเธอมันหลอกง่ายจริงๆ เฮ้ย มีใครบ้างกำลังเข้ามา พวกมันเลยแล้วอีเวนเอ้ยอีเวนเอ้ยอีเวนเอ้ยเมื่อไหร่มันจะเลิกจุนจ้านกับฉันสักที
うん。
เอ๊ะเจ้าเด็กนั่นหนีไปได้อีกแล้ว ความว่องไวกว่าที่เราคิด เขาว่องไวกว่าที่เราคิด แต่เขาทำเจ้าหน้าที่ทำเจ้าหนี้หล่นไว้ นั่นไม่ใช่เครื่องรางที่กำลังตามหา นั่นมันแค่ไฟแช็กไร้ค่าอันหนึ่ง ลูกรู้จักเด็กสาวคนนี้หรือเปล่า ไอคนอื่นนะเพราะว่า คนเนี้ยกูคุ้นๆ เหมือนเพิ่งเจอกัน เมื่อตอน3 ทุ่มกว่าๆผมเคยเจอเธอมาก่อน เธอเป็นเด็กนักเรียนในชั้นของคุณทรง ว่าแต่เธอเข้ามาในโลก coma ได้ยังไงนะ เธอจะเข้ามายังไงนะไม่ใช่ธุระอะไรของเรา อย่าลืมสิ คืนนี้พวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำนะ ต่อให้โชคเข้าข้าง แม่นกน้อยนี่ เธอจะรอดไปได้ สักกี่ชั่วโมงกันเชียว โอ้ อยู่ใน coma ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮยงเบอยู่ไหนกันนะ ตั้งแต่พวกเรามาที่นี่ ฉันยังไม่เห็นเขาเลย เขามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำน่ะ ไปจับเจ้าเด็กน่ารำคาญนั่นซะก่อนที่จะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากกว่านี้ ฉันจะไปตามหากริชพระจันทร์ ส่วนคนอื่นก็น่าจะรู้คำสั่งของท่านรัฐมนตรีอยู่แล้ว จำเอาไว้นะ มิติของพวกเราทับซ้อนกันเฉพาะคืนนี้เท่านั้น มีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นจะทำพลาดไม่ได้เป็นอันขาด อยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ไปกันเถอะ คือ กูเข้า coma แล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วกู โอ้โห interior สวยซะด้วย เกิดอะไรขึ้น นี่ไง ชัดเจน Achievement ยังบอกเลยว่าเข้าสู่โลก coma แล้ว นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้พระเจ้า ฉันสลบไปเหรอ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย อะไรนะ ได้ไฟแช็กประหลาด กด F ใช้ไฟแช็กประหลาด เพื่อทำให้พื้นที่รอบตัวคุณมีแสงสว่าง สามารถค้นหาของได้ด้วยไฟแช็กนี้ แต่ระวังศัตรูจะมองเห็นคุณได้ง่ายขึ้นจากเปลวไฟของมัน ตรวจสอบตำแหน่งด้วย M สถานที่ที่มีปกรณัมแห่งความทรงจำ จุดซ่อนตัวและจุดที่สามารถค้นหาของเป็นสถานที่สำคัญที่คุณควรจะจำเอาไว้ ปกรณัมความทรงจำก็คือ จุด save แน่เลยสัญลักษณ์นี้ แล้วก็พวกสัมภาระกระเป๋าอะไรทั้งหลายก็ดอยของได้ หนังสือถูกเปิดกว้างอยู่บนโต๊ะ ชื่อของผู้คนมากมายถูกเขียนเอาไว้อย่างเร่งรีบบนหน้ากระดาษ จงระมัดระวังตัวและอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองไปในยามที่อยู่ใน the coma จงบันทึกชื่อของตัวเองเอาไว้ ปกรณัมแห่งความทรงจำแล้วจดจำว่าตัวเองเป็นใครจาก YS ชื่อของฉันเหรอ ชื่อเป็นสิ่งสำคัญมากใน The Coma การลืมชื่อของตัวเองจะส่งผลให้มีนาเสียสติและต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายของเธอใหม่อีกครั้ง save อะแหละ ใช้ปกรณัมแห่งความทรงจำเพื่อบันทึกชื่อของมีนาไว้ คุณสามารถเริ่มเกมใหม่ได้จากสถานที่ที่คุณบันทึกชื่อเอาไว้แล้ว คุณต้องกดค้างกันทุกอย่างเลยเหรอ แต่นั่นคือบทนำนะครับ เพราะว่านี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่ไปใน part นี้หรือไง เล่นต่ออีกหน่อยอะไม่เอาไม่เอาไปต่อ part หน้านะครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ โอ้มันชุบชับชุบชับอะไรเนี่ยอย่าลืมว่าเรามีไลฟ์ที่ Twitch นะครับ เกือบทุกวันช่วงเวลาหัวค่ำหัวค่ำด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดตอน 2 ต่อแล้ว ใครอยากดูผมไม่ตัดก็มาดูใน Twitch กันแล้วกันนะฮะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้ on ไปน่าจะไม่ทันแล้วนะ ดูเกมอื่นได้เพราะยังมีอีกหลายเกมที่อยากเล่นกันนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ